คลิปนี้ครับพารับชมรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์มีทั้งผ่อน 4,000 กว่าบาทคันนี้ไมล์ 36,000 ปี 19 ด้วยนะ CHR มี Vios เข้ามาอีก 8 คัน Camry ปี 16 แบบนี้ 400,000 กว่าบาทก็มีผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ Vios มีทุกสีเลยตอนนี้สีดำเทาดำสีบรอนซ์สีขาวคันนี้ตัวท็อปไมล์หลักหมื่นนะครับตัวท็อปไมล์หลักหมื่นก็มีผ่อน 6,000 กว่าบาทและมียาริสเข้ามาใหม่ไมล์หลักพันไมล์หลักหมื่นใครสนใจนะครับเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ที่เข้าใหม่ที่เพชรยนต์คลิปนี้ดูคลิปเดียวครบจบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับคลังรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เรามีรถมือ2ประมาณสัก400คันเช้านี้นะครับน้องๆก็มาไลฟ์สดกันนะครับก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับต้องขออภัยอ่ะใครอยากได้รถมือ2นะที่เข้ามาใหม่ไมล์น้อยๆนะไมล์หลักพันผมมีไมล์หลักหมื่นผมมีหรืออัลติสราคาประหยัดประหยัดราคาถูกๆนะครับล็อตใหม่เข้ามาปรับราคาลงนะสำหรับอัลติสนะครับไมล์ประมาณสัก110,000 120,000เนี่ยเหลือแค่399เองนะลงมาประมาณ 20,000 ก่อนหน้านี้ขายประมาณ419ตอนนี้399นะปี18ปี18.19นะครับและใครกำลังรออัลติสนะ วันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารที่30นะครับจะมีอัลติสนะครับโฉมแบบเนี้ยปี18กับปี19นะครับเข้ามาไมล์ 40,000 ไมล์ 50,000 รอรับได้เลยนะครับรอชมได้เลยแล้วก็จะมีโฉมใหม่ครับที่เป็นโฉม new อ่ะนะครับไมล์ประมาณ 70,000 ก็มีนะแล้วก็มี 1.8S ปี18ปลายปีจด19ไมล์ 70,000 ก็จะมีเข้ามานะสีขาวด้วยนะสีขาวมุกนะสำหรับ 1.8S ไมล์หลักหมื่นนะครับและก็จะมี Accord เข้ามาเหมือนกันนะครับใครรอ Accord อยู่นะครับรอได้เลยนะปีประมาณสัก18.19 19.20 อะไรแบบนี้ครับจะมีเข้ามาด้วยอันนี้ผมพามาดูนะอัปเดตฝ่าย service โซนนี้นะครับรถสวยน่าใช้เข้ามาใหม่นะ มี Vios นะครับมียาริสไมล์หลักหมื่นนะครับแล้วก็มีคันนี้เลยนิสสันอเมร่านะครับ 1.2 E Sport Tech คันนี้สวยน่าใช้เพราะอะไร ไมล์แค่ 36,000นะครับตัว E Sport Tech นะป้ายแดงออกมาประมาณสัก 500,000 กว่าบาทนะครับป้ายแดงออกมาประมาณสัก 500,000 กว่าบาทตอนเนี้ย269,000ฟรีดาวผ่อน 4,000 กว่าบาทจบย้ำนะคุณได้รถที่ไมล์น้อยๆนะครับเหมือนแบบแทบไม่ได้ขับไมล์ 36,000 ปี 19 นะครับ 1.2 E Sport Tech นะครับเป็น Eco Car ประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตรสวยน่าใช้นะครับ E Sport Tech คืออะไรเขาจะมีเหมือนชุดแต่งมาให้แล้วเล็กๆน้อยๆนะครับ จะเป็นตัว Sport Tech อะก็คือ 1.2E นั่นแหละแต่เป็นตัวแต่งมาให้นะถ้าเป็นเปรียบเทียบเหมือนสมัยก่อนก็ Vios TRD อะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะมีชุดแต่งมาให้แล้วนะครับ รถเป็นสีขาวนะครับเราก็จะมีลายสีดำแบบนี้ล้อแม็กนะครับ two-tone มาให้แบบนี้แล้วคันนี้ 269,000 ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเพียงแค่ย้ำนะ 4,000 กว่าบาทนะครับ จบคุณได้อีโคคาร์นะครับ เท่ๆ แบบนี้ไปใช้งานประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตรนะครับ แล้วก็ได้เป็นเก๋งเป็นซีดานนะครับ สังเกตเก๋งซีดานเนี่ย แล้วเป็นอีโคคาร์เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะ ก็เนี่ยแหละครับอเมร่ากับเซียสนะครับประมาณนี้อ่ะคุณดูข้างหลังดิ มันใหญ่มากเลยนะครับ นั่ง 4 คนนั่ง 2 คนบอกเลยว่าสบายนะครับ นี่มีชุดแต่งนะที่บอกไปนะ เป็นขาวตัดดำแบบนี้ เซ็นเซอร์ถอยก็มีให้แล้วทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับ ใครสนใจอเมร่าคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าคุณเพราะผ่อน 4,000 กว่าบาทแบบฟรีดาวน์นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศ คันนี้ 269,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่า สวยน่าใช้คันแรกไปแล้วนะครับ เอามาดูคันต่อไป ตะกี้เก๋งเล็กอีโคคาร์เนาะ เรามาดูเก๋งใหญ่กันบ้างไหมนะครับ ใครอยากได้รถหรูระดับผู้บริหารนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย Camry 2.0 รุ่น G ปี 16 นะ ตัว Minor Change แล้วแต่ยังไม่ใช่รัด Minor Change ที่เป็นเบาะส้ม คันนี้ภายในจะได้เป็นสีครีมนะครับ เลขไมล์150,000ทะเบียนก็สวย 525 นะครับ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,800 สวยน่าใช้นะสีนี้หายากนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับสีเทาดำอ่ะที่มันออกน้ำเงินหน่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ สวยน่าใช้ นี่ภายในสะอาดสะอ้านสว่างแบบนี้นะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายให้แล้วนะ แล้วก็แอร์แบ็กมีให้ 6 หรือ 7 ใบประมาณนี้นะ แล้วก็สวยน่าใช้นะครับ ใครอยากได้รถหรูระดับผู้บริหาร ขับนุ่มๆนะครับ มีแอร์หลังแบบนี้ มีม่านไฟฟ้าหลังแบบนี้ มีม่านข้างแบบนี้นะครับ ผ่อน 8,800 จบนะครับ ผ่อน 8,800 คุณได้แคมรี่แบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ใครอยากได้ก็ทักไลน์นะครับ ID PEK152 หรือโทร 065 951 3374 ยังมีอีกหลายคันนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ พวกยาริสปีใหม่ๆ มาน้อยๆก็มี อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดู Vios ก่อน Vios แบบนี้นะ น่าจะเป็นโฉมมิดใช่ 359 นะครับ Vios โฉมมิดเนี่ย ผมมีทั้งหมด 3 สีนะครับ สีดำ สีขาว สีเทานะครับ เทาก็คือบรอนซ์อ่ะสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็เทาดำนะครับ มีสีสีให้เลือกนะ นี่เทาดำอยู่ข้างๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกัน มันเข้ามาประมาณ 8 คันนะครับ8 9 คัน เป็น 1.5 ตัวมิด ตัวมิดมันคือตัว G ในปี 18นะครับ แต่ที่มันเพิ่มมาจากตัว G คือได้เบาะหนังแล้วนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมด มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะครับ สวยน่าใช้นะ แล้วได้เบาะนุ่มๆ แบบ soft touch สีดำ โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ daylight แล้วนะครับ มีไฟสปอตไลท์แล้ว ล้อแม็กแล้วนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้แล้ว ใครอยากได้นะ ป้ายแดงออกมา 759,000 ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ 359,000 เลขไมล์ประมาณ130,000มาถึงประมาณ150,000 160,000นะครับ ก็เอาไปใช้งานต่อยาวๆ พวกนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญานะปลดระวางมานะสนใจก็ทักไลน์นะครับ ID PEK152 หรือโทร 065 951 3374 กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีนะครับ 359,000 ผ่อน 6,200นะครับ ผ่อน 6,200 จบนี่ ใบปอดศูนย์ยังอยู่เลยเห็นไหมครับใบปอดศูนย์ห้อยอยู่นะแล้วก็มีเนี่ยที่บอกไปนะครับแอร์ปรับดิจิตอลแบบออโต้นะกล้องถอยจอ touch screen นี่ใบปอดศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้เลยนะครับเบาะผิวสัมผัส soft touch นุ่มๆ สวยน่าใช้แน่นอนใครอยากได้นะครับ Vios นะขับอึดๆถึกๆทนๆ300,000กว่าบาทผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทแบบฟรีดาวน์นะครับมีหลายคันนี่เดี๋ยว Vios กันต่อเนื่องเลยเทาดำสีนี้ผมชอบนะขับไปตามท้องถนนไม่ค่อยซ้ำใครนะครับแล้วก็เป็นสีที่ต้องบอกเลยว่าลงตัวนะครับเหมือนเป็นสีบรอนซ์เงินนะผสมกับสีดำนะครับจะได้เป็นเทาดำแบบนี้สวยน่าใช้นะคันนี้โคมไฟโปรเจคเตอร์คันนี้ ไมล์130,000เลขไมล์130,000นะ359,000 บาทผ่อน6,200เหมือนกันล็อตนี้เข้ามาราคาเท่ากันหมดเลยไมล์120,000 130,000 140,000 150,000นะราคาเท่ากันหมด 359,000นี่ครับที่บอกไปตัว G อ่ะในปี 18 17 18 จะได้เป็นตัว G เนาะเหมือนกันหมดต่างกันที่มันให้เบาะหนังมานะคันนี้ให้เบาะหนังนุ่มๆแบบนี้มาแล้วกล้องถอยมีจอ touch screen มีนะครับภายในจะได้เป็นสีแชมเปญนะหรือบางคนก็เรียก rose gold นะครับตัดกับสีดำเท่ๆแบบนี้นะครับ Vios เรารู้เนี่ยเนาะเป็น city car นะครับที่ไม่อืดนะครับเครื่องยนต์4สูบไม่อืดนะครับเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะใครสนใจก็เนี่ยครับเครื่อง 1,500 เนี่ยขับออกต่างจังหวัดบ้างอะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่าอีโคคาร์นะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆมันดีกว่านะดีกว่าอีโคคาร์ใครสนใจทักไลน์ได้นะมีหลายสีสีขาวคันนู้นเนาะสีเทาดำนะสีบลอนด์สีดำก็มีสีดำรู้สึกว่าไมล์จะน้อยสุดด้วยไมล์ประมาณสัก100,000นะครับไมล์100,000แล้วก็มีปี 17 ไมล์90,000เหมือนกันอันนี้สีบลอนด์ สีบลอนด์นะครับราคาเท่ากันนะครับ359,000เดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้ไมล์ติดไมล์เยอะสักนิดนึงนะไมล์160,000นะครับถ้าจะแนะนำก็ไม่แนะนำนะครับมีคันอื่นอย่างคันข้างๆกับไมล์130,000นะครับราคาเท่ากันเลย359,000คันนี้เป็นสีบลอนด์นะเข้ามาล็อตเดียวกันเลยนะครับแล้วก็อีกคันนี่สีขาว 1690 คันนี้รู้สึกเป็นตัว High ใช่คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นปี 19.20 19.20 คืออะไรรถมันผลิตปี 19 นะครับแต่ออกจากโชว์รูมป้ายแดงอ่ะปี 20 ของเราไม่มีลากจดนะครับเช่นเขาผลิตเดือนพฤศจิเดือนธันวาแบบเนี้ยแล้วก็ไปจดทะเบียนมกรากุมภาแบบเนี้ยครับก็คือออกจากป้ายแดงอ่ะตอนปี 20 นะคันนี้ไมล์ 80,000 เองนะครับ 1.5 ตัว High นะครับท็อปสุดเนี่ยมันได้อะไรบ้าง1เลยสังเกตล้อนี่ล้อมันได้ล้อเท่ๆแบบนี้นะครับดิสเบรกมีให้แล้วนะ4ล้อนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กลายแบบนี้เท่ๆถ้าเป็นตัว Mid นะครับตัวกลางคือตัว G นะครับเป็นล้อแบบนี้ตัว High เนี่ยถ้าเป็นปี 17 18 เขาจะเรียกว่าตัว S นะครับ S แตกต่างกันนะครับคือ 1 เลยเบาะนะครับเป็นลายดำแดงเท่ๆนะ2นะครับได้ push start นะครับ แบบนี้ก็จะต่างกันประมาณนี้นะแล้วก็ภายในได้เป็นสีดำตัดแดงบอกเลยว่าดูทรงสปอร์ตดูเท่สุดคันนี้ไมล์ 80,000 นี่ใบประวัติศูนย์นะครับอยู่ครบแบบนี้นะครับกล้องถอยมีจอ touch screen มีเนี่ยมันได้เป็นดำแดงผมบอกเลยว่าสวยนะนี่นะครับเบาะเบอะนี่สภาพโคตรดี นะครับเบาะสภาพดีมาก อันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะ มันได้เป็นเบาะ bucket seat นะ ไม่ใช่เบาะธรรมดา มันก็คือเหมือนเก้าอี้พวกเก้าอี้ gaming อะครับ มาจากโอบอุ้มสรีระนะแล้วก็กระชับกว่านะเวลาขับนะครับ มีกล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลได้ push start แล้วไปบอศูนย์อยู่ครบๆนะครับเขาบอกให้เข้าสู่ครั้งต่อไปตอน 95,000 ตอนเนี้ย89,000 ก็คือวิ่งอีก 6,000 โลนะเอาไปเข้าศูนย์ได้ ของเราประวัติศูนย์นะครับที่มาที่ไปชัดเจน ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับเพชรยนต์นะ ผมบอกเลยว่าคุณคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะของเรานะราคาไม่ได้ถูกที่สุด แต่ก็ไม่ได้แพงที่สุด แต่คุณได้รถเกรด A นะครับสบายใจได้ไปใช้งานต่อยาวๆนะครับรถหนึ่งคันไม่ได้ใช้กัน 2 เดือน ไม่ได้ใช้กัน 1 ปีนะครับใช้กันอีก 10 ปี 15 ปีนะครับดังนั้นคุณซื้อที่ไว้ใจได้สบายใจได้ไปเลย คุ้มค่าคุ้มราคากว่าแน่นอนนะครับ Vios คันนี้ตัวท็อปนะใครสนใจทักไลน์ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 มาครับ เดี๋ยวพาไปดูมียาริสตรงนี้อีก 2 คันนะอันนี้นี่ล้อแม็กเท่ๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวสปอร์ต 1.2 สปอร์ตเข้ามาใหม่ ทะเบียน 3611 เดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อน รู้สึกว่าปี 21 22 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อ้าวราคาไม่มีด้วยสคบไม่มี เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกันสดๆนะ ใครนะครับอยากได้ยาริสคันเนี้ยมั่นใจว่าไมล์หลักหมื่นแน่นอนนะแล้วผมมียาริสเอทีฟนะครับเข้ามาปีประมาณ 21อ่ะ นะปี 21 คันนั้นรู้สึกว่าไมล์8,000นะ410,000 บาทนะเป็นตัวกลางนะเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็นตัวสปอร์ตมาเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ๆนะครับ รับชมกันสดๆเลย 3611นะ มือถือกำลังโหลดอยู่นะอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ3611 เดี๋ยวผมดูราคาให้ เอาโหลดช้านะครับ โหลดช้า 3611 สักครู่นะครับ 3611 คันนี้ 1.2 สปอร์ตนะครับ ปี 22 สีขาวไมล์40,000 439,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน7เป็น4จบนะ แล้วคุณได้ไมล์น้อยนะ ไมล์แค่40,000นะครับ ปี 22 ด้วยนะ มันยังใหม่อยู่เลยอะปีมัน 22อะนะครับ นี่ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้ กล้องถอยมีจอ touch screen มีให้ครบหมดแล้ว ยาริสนี่ก็จะเป็นแฮชแบ็กนะครับ ใครชอบทรงแฮชแบ็กอะเขาบอกว่าสมมุติเราขับแค่คน 2 คนเนาะ ซื้อแฮชแบ็กอะผมว่ามันก็คล่องตัวกว่านะครับเบาะหลังมันพับได้ 40-60 นะ แต่ถ้า เน้นมีคนนั่งหลังอะผมว่าคุณไปยาริสเอทีฟหรือ Vios อะจะขับสบายนั่งสบายกว่านะครับ เอ้ามีเทาดำนะครับ เทาดำคันนั้นปี 19 ไมล์70,000 1.2 G plus นะครับ379,000 เองนะครับ 8652 ใช่ไหมใช่ คันนี้ 1.2 G plus นะครับ 1.2 G plus คันนี้ปี 19 นะ ไมล์70,000 379,000 379 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ประมาณ 6,600ย้ำนะ ผ่อนประมาณ ไม่ใช่ ผ่อน 6,400นะครับ คันนี้ผ่อน 6,400นะครับ ตัว G นะครับ ตัว G นะ เป็น G plus นะครับ เป็น 5 ประตูนะครับ ไมล์70,000 เอง G plus ก็ได้เป็นกุญแจแบบเขาเรียกว่า Smart Entry เนาะเปิดแบบเซ็นเซอร์แล้ว แล้วก็ได้ push start แล้วนะครับกล้องถอยจอ touch screen อะไรต่างๆ มีให้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้ อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ยังปรับสภาพไม่เสร็จเลย ใครสนใจนะครับยาริส 1.2 G plus แบบนี้ โทรหาผมได้นะ เดี๋ยวให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็ตัว High นี่เห็นล้อแบบนี้ผมรู้เลยว่าตัว High นะครับท็อปสุดนะครับ มีเข้ามาหลายคันนะครับ High อ่ะผมมีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นนะจนถึงไมล์หลักแสน ถ้าไมล์หลักแสนมันก็จะถูกกว่าประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นถูกสุดตัว High นะครับ ปี 19 ปี 20 เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 379 ถ้าแพงสุดเลยอ่ะจะอยู่ 399 นะครับ ต่างกันที่เลขไมล์นะครับ ที่ราคาอันนี้ก็ High เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นราคาให้มาดูตรงนี้กันต่อมี Vios อีก 2 คัน นะครับ คลิปนี้ก็เก๋งเล็กเก๋งกลางนะครับซะส่วนใหญ่ เอาคันนี้ก่อนเลย 2874 319 เอง เฮ้ย ถูกนะครับ ปี 17 นะครับ ไมล์110,000นะครับ 319,000นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ Vios 1.1.5 รุ่น E นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็เป็น Entry นะครับอันนี้เป็นตัว E อยู่ปี 17 ไมล์110,000นะครับ คันนี้ไมล์110,000ได้เบาะผ้านะกุญแจแบบไขปกตินะครับ แต่ว่าบอกเลยว่ามันคุ้มนะ ไมล์แค่110,000นะครับ ปี 17 คุณใช้ต่อยาวๆ ราคา 319 319 ผ่อน 5,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้สนใจทักมาได้นะครับมาดูคันนี้นะครับ น่าจะเป็น Vios คันสุดท้ายในโซนนี้แล้วแหละนะ BRV เลยก็มีดู BRV ก่อนไหมคันนี้ นะครับ 379 เอง ปี 16.17 นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ BRV นะครับ ก็ใครอยากได้รถที่มันแบบยกสูงหน่อยๆนะครับ แต่ว่าได้เป็นเก๋งเล็กเครื่อง1,500นะครับ ยกสูงขึ้นมานะครับ มันคือ Honda City ยกสูงนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะ คันนี้ 3 เท่าไหร่ 369 379 ประมาณนี้นะครับ 379 นะครับ ไมล์140,000ขออภัยผิดคัน ไอ้ไมล์หลักหมื่นมันสีขาว ผมยังมีสีขาวอีกคันนะ ไมล์หลักหมื่นแต่คันเนี้ยไมล์140,000นะครับ ปี 16 379 เองนะครับ ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ ขนของเยอะๆ แบบนี้ซื้อได้นะครับ ซื้อได้เครื่อง1,500นะครับ เอานี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว Mid นะ อีกคันหนึ่งที่มันเข้ามาล็อตเดียวกัน เดี๋ยวขึ้นราคา ขึ้นเลขไมล์ให้นะครับ ตัว Mid เนี่ย โอ้โห ตอนนี้มี 15 คันได้มั้ง มีทุกสีนะ ไม่ต้องแย่งกันนะ สีขาวแต่ก่อนเข้ามาแป๊บเดียวไป เพราะว่า มันมีน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 คันได้นะสำหรับสีขาวนะครับ อ่ะ นี่ครับ BRV ขอดูข้างในหน่อยนะครับอ้าวล็อกนะครับ ข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันใส่ของได้เยอะมากนะครับสำหรับ BRV นะ ใครอยากได้รถที่มันกึ่งอเนกประสงค์นะ ใส่ของเยอะผมแนะนำมา BRV ได้นะครับ อ่ะมาดูเก๋งใหญ่กันบ้าง ผมมีแคมรี่สีดำกับสีขาว สีดำคันเนี้ย รู้สึกจะปี 20 นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ ราคาจำไม่ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูทะเบียน 640 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าปี 19 หรือ 20 นะ มันมีหลายคันนะครับ ถ้าเป็น แคมรี่เนี่ย ผมมี 10 กว่าคันแล้วอะตอนเนี้ยนะครับ สีดำคันนี้ 640 ปี 18 ขออภัย 699 เอง ไมล์140,000 699 นะครับ ไมล์140,000ปี 18 ผลิตปลายปีนะครับ 699,000แล้วผ่อนอยู่ 11,000ผ่อนอยู่ 11,000นะครับ สวยน่าใช้นะครับ รถหรูหราระดับผู้บริหารนะครับ ปี 18 ก็คือเป็นโฉมแรกล่ะ ที่เขาผลิตนะครับ ปี 18 แล้วเป็นโครงสร้าง TNGA แล้วตัวแรก มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะครับ เบาะไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าเลย แอร์แยกซ้ายขวานะครับ สวยน่าใช้แบบนี้มาดูคันต่อไป 8712 คันนี้ปี 19 นะครับ ไมล์130,000ปี 19 ไมล์130,000 759,000 759,000 นะ สวยน่าใช้นะครับ แบบนี้คุณได้ปี 19 ปี 19 กับปี 18 ปี 18.19 เนี่ย เครื่องยนต์คนละตัวนะ ปี 19 เนี่ยสำหรับ Camry เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ VVTi-W แล้วนะครับ เหมือนกับตัวเก่านะ แต่ว่าถ้าเป็นปี 18 ปี 18.19 เนี่ย มันยังเป็น Dual VVTi นะครับ ก็คือเขามีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็พูดง่ายๆคือผลิตปีเดียวอะสำหรับเครื่องตัวใหม่เขานะครับ มันน่าจะไม่ค่อย work นะเขาก็เลยกลับมาใช้ VVTi-W เหมือนเดิมนะ มันได้ความทนนะครับ แล้วก็อะไรอะไรเงี้ยมันถูกกว่านะครับ ใครอยากได้แคมรี่สีขาวมุกแบบนี้ผมมี 2 คัน ไมล์130,000กับ140,000ราคาเท่ากันเลย 759,000นะครับ วันนี้พามาชมนะสำหรับรถที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ทยอยนะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์แบบนี้นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะ ผมยังมีอื่นๆอีก CHR นะครับ Honda Civic นะครับ หรืออยากได้เก๋งราคาเท่าไหร่ทักมานะ ผมมีตั้งแต่ราคาแสนกว่าบาทขึ้นไป แสนกว่าบาทก็มีนะ Vios ปีประมาณ 11 12 เนี่ยนะครับแสนปลายๆมีให้นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์เข้ามานะครับ ID PEK 152นะยาริส Vios อะไรต่างๆ วันนี้พามาดูเฉพาะรถเข้าใหม่ แต่ในสต็อกของเพชรยนต์ผมยังมี 400 คันนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์มาได้เลย วันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ